<laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับ <coughs> เปิดจอยอันนี้มากับคุณกุ๊กเดียแดกุ๊กไก่นะครับ ไปเอาดาวคืนหน่อยนะ <laughs> เออว่ะ ไม่แต่ ผมไปหาหมอมาแล้วนะไอ้เรื่องแบบ แบบเป็นคนขี้ลืมอะไรพวกเนี้ย หมอหมอก็ให้ให้ยามากิน ให้ยามากินอยู่ ยาชื่ออะไรนะ แต่กินแล้วความจำดีอ่ะ ยา แต่กินแล้วใช้ได้เลยนะ เฮ้ยน่าจะย่อเข้าไปครับ เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ย ดูเลสเขาก่อนเดี๋ยวเลสเขาหาย มาเนี่ย เอาป่ะฟอร์เรนอะฟอร์เรนเอ้ย โอ้โหเห็นไหม เออเพนเอาหน่อยเพนเอาหน่อยเพนเอาหน่อย โอ้โหเขาไปโดนทีมไตโอ้โห เพนเอ้ย โอ้ย เฮ้ยอยากจะเล่น โอ้โหดูดิ เขามีแค่รองเท้าเนี่ย เพน เขามีแค่รองเท้านะเพนเอ้ย ว่าเลนติโน่น่ะ จริงๆแต่กินกินดีอยู่กินกินแล้ว พวกความจงความจำอะไรเงี้ยดีขึ้นเยอะเลยนะ อย่าเชื่ออะไร แต่กินแล้วดีมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตาผมยังมองไม่ทันอ่ะ ตาผมยังมองไม่ทันเฮ้ย เยอะ เอออะไรอะไร ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเออเนี่ยเอาเอาดิเอาดิเอาเอาสักหน่อยดิ มันท้าทายมันท้าทาย เอาเปล่า ต้องเอามันสักตัวก่อนนะฮะ ต้องเอามาสักตัวก่อนนะ กระบอกเพนอะเลิกฟาร์มเถอะอย่างเงี้ย <laughs> เออบอก เอามาสักตัวกับบอกว่าเพนเลิกฟาร์มแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้โหจะมาโชว์เล่นเมดทั้งเลย ผมต้องยืนดีๆนะ เพลงก็ทำอะไร ก็ทำอะไร เพลง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราวิ่งไปดูเราวิ่งไปดูว่าเพลงเขาทำอะไรนะ ทำอะไรเพชร เพชร เฮ้ย ก็ทำอะไร โอ้ยเจอแต่คนแบบนี้ แล้วอยากจะฟาร์ม เราจะมาโชว์เล่นเมดอะไร มันดึงไวครับ
An ally has been defeated.
มันสลับสลับ เอาไหมฟอร์เรนอ่ะ หมูไก่เอาไหมฟอร์เรนอ่ะ เอาหรือเปล่า ว้ายคุณก็ไก่อะตายดี <laughs> คุณกุ๊กไก่ตายผมไม่รอดดี <laughs> โอ้ยสูตรสิบเอ็ดอ่ะ สองคนไม่ไหวแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ ผมไปวิ่งจับให้ได้ไงแต่คุณกุ๊กไก่ห้ามตายไง นี่ผม อยู่พวกเนี้ยมาดิ อยู่ป่ะ ไม่อยู่แล้ว <coughs> เฮ้ยรอพลิกรอพลิกรอของก่อนรอของใจเย็น ใจเย็นๆเราชนะได้นะรอของรอของ รอเพนเกิดรอเพนเกิดดูเพนนี่ดูเพนทำอะไรดูเพนทำอะไร เพนอยู่ป้อมในเลย รอของรอของรอของ <laughs> เดี๋ยวรอเพนเกิดรอเพนเกิดดูเพนทำอะไร เพน เราโดนอีก <laughs> มันจะกดป่าแล้วเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมา เล่นป่าทำไมเนี่ย ไอ้เคน ทำอะไรได้บ้างเนี่ยตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เคน โอ้โห เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ไปจับผ้าแล้วเขาทำอะไรบ้างอะ เอามาสักตัวมาสักตัวมันไส้อะมันไส้อะเอาป่ะป่ะป่ะ เอามาสักตัวมาสักตัวเร็ว เฮ้ยนี่นี่เนี่ยโอ้โห แก ดูดู ดูดูดูเพลงก็ทำเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งวิ่งไปดูครับดู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูตีคีไหม โอ้โห เพื่อนเห็นฝีมือการตีคีเขาหรือเปล่า เฮ้ยคีบเคิร์ฟเลยไม่เอาครับวิ่งไปอยู่ป้อมในครับ <laughs> แล้วก็ไปเต่าไปตายคนสุดท้าย <coughs> เฮ้ยใครโดนอะใครโดนอะ <laughs> มาเนี่ย เอามาเอา อาดิฆ่าได้แล้ว <coughs> บอกแล้วมันไส้มันมันไส้มัน เป็นยิ่งยิ่ง ยืนหน้าบ่อตอนนี้ยิ่งกว่าอยู่ป้อมในนะตอนที่ชีหน้าบ่อน้ำแล้ว เป็นกลัวตายขนาดนั้นเหรอเว้ย <laughs> โหดูฝีมือการตีคีครับ <coughs> จิ้มใครก็ไม่แตกดู จิ้มคีบยังไม่ตายเลย <laughs> โอ้ประเภทนะ เฮ้ยหนึ่งต่อสิบห้านะ เอาไว้เอาไว้ เฮ้ยสู้หน่อยดิโธ่ ผมออกขี้ ตีได้ผมออกไปแล้วล่ะเอาว่าเอาว่าเฮ้ย เอาว่าเอาดิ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  เอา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 ตายนะเฮ้ยเอาตายนะเฮ้ย เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกเอาว่าเอา รอของก่อนรอของ <laughs> โอ้เพจดิ นะผมวิ่งจับผมวิ่งจับภาพเขาได้เลยว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะโอ้โห วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา เฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่า โอ้โห ไปครับเพจตายครับ ผมว่า พวกนี้ของฟ้ามันไม่เอาไปให้หรอครับ มีแต่ฝีปากครับ <laughs> ผมไม่เชื่อใจใครนะไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนผมที่เล่นด้วยกันมากับผมนี่นะ ตานั้นผมยังให้ เอ้ยที่เกมเอ้ยดึงว่าวไปแล้วดึงดอกแล้ว มา โอ้ยผมจะออกมาไว้โชว์จับ ฟลอเรนติโน่หน่อยนะ มันต้องมีมันต้องมี มันต้องมี มันต้องมีอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่ทำอะไรเลยดู อุตส่าห์ได้เล่นเมด เนี่ยต้องบอกนะ สำหรับ คนที่อยากเปลี่ยนกลับมาเล่นเมดนะถ้า ถ้าคิดว่าแบบเฮ้ย เล่นเมดเองดีกว่าอะไรเงี้ย ต้องเวลาเจอพวก เออร์เลอร์ฟอร์เรนกดมอทอยให้ผมอะผมยอมเปลี่ยนให้นะ เอาพวกเวลงเวเลสมามันยืนไม่อยู่หรอครับ หนึ่งต่อยี่สิบสองแล้ว เฮ้ยมีบาทอยู่ ตอนนี้ผมยังบันเทิงอยู่นะ ไปได้ยังไงก็ยังไม่ตก อ่า อยู่ที่เดิมอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เล่นด้วยได้ครับ ผมดูเวลากันนะอ้ายเล่นด้วยไม่ได้แล้วแหละ เล่นด้วยไม่ได้แล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ หกชั่วโมงแล้วอะตอนเนี้ยผมตีมาตอนนี้มันห้าชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีแล้ว โอ้โหหนึ่งต่อยี่สิบสองนะ ดูเคนดิ น่าสงสารเขาเชียว โอ้ โหโอ้โหปิดไปแล้วไม่ให้ดูด้วย อ่ะดูดูเดี๋ยวดูฮีโร่หลักก็ได้อ่ะ ฮีโร่ฮีโร่หลักเล่นเทนเล่นมอทอสเล่นทาร่าเล่นเพนอะไร เนี่ย เล่นแต่แท้ง หนึ่งสองสาม หกหกตัวแรกอ่ะ เป็นแท้งห้าตัวครับ ไหนดูดิ ไหนดูเล่นเล่นเพนไปกี่ตา มาอยากเล่นเพนอ่ะ ไม่มี สิบแปดตา อัตราชนะสี่สิบสี่จุดสี่ นี่ไง เห็นป่ะ คนแบบนี้อย่าไปเชื่อใจครับ ของไม่ต้องไปให้หรอกครับ เล่นบัสชนะยี่สิบสาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟอร์เรนสามสิบหก เขาก็พยายามป่าอยู่นะผมว่านะ เขาพยายามป่าอยู่นะ เนี่ยเล่นสี่ครั้งชนะครั้งหนึ่ง เนี่ยเล่นสามครั้งชนะครั้งหนึ่งประมาณนี้ <laughs> ขออย่าไปให้ให้อย่าให้ไปเล่นครับ ลำบาก